แล้วอ่ะ
ยาก
อืมที่ไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
อืม
อ่ะ
อะ
น้องไม่เคยทำหน้าแบบนี้เอ๊ะหรือเคย
ยังไงอะ ยังไง
ทำหน้าแบบไหน
แบบเอ้ย
ยังไงอ่ะ
อืม
อืม
เอ้ย
อ่า
เอออ่ะ
เอาปิดมาก่อน
แบบมันก็แบบน่ารัก
เออยังไม่เคยทำ
เออ ยังครับ
ยังก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน
ทำมืออย่างนี้มา
ต้อง ต้องทำยังไงนะอย่างเงี้ย
อย่างนี้ อย่างนี้
โอ
อย่าง
แล้ว
เคมา
นี้
ก็หนึ่ง
ไปทางซ้ายหรือขวา
หนึ่งสองสามฮึบ
สาม เองไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
เออยังไม่เคยทำท่านี้เหมือนกัน
ไม่เคยทำหน้าแบบนี้อ่ะ
ขออีกรอบ ขออีกรอบไปด้านขวาไปด้านขวาแล้วเอาท่านี้บ้าง
เอาเอาอีกแล้ว หนึ่งสอง
มันไปทางขวาใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
อ้าวคนละทางอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณหนึ่งสองสามฮึบ
คนละทางอ่ะหนึ่งสองสาม
เรียกได้ว่า ชัตเตอร์รัวสุดๆตรงเนี้ย
ทางซ้ายด้วยไหม ทาง
อะไรนะ
เสียงลั่นเลย
ซ้ายด้วยไหม
ซ้าย
ทางซ้ายด้วยไหม
ทางซ้ายเงี้ยเหรอ
เอา
มันไม่ถนัดอ่ะ
เอามา
คือเอาจริงๆนะผมขอแค่ act เดียวนะ
ผม
คือตอนเนี้ย
เอา
เพลินมากเลยคือตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงอะไรแล้วนะตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์ของอะไรนะ
<laughs> ทำเพลินแล้วครับ ของ The Face Shop
The Face Shop ครับ
โอเค
Thailand ครับ
นึกว่าลืมกันไปแล้วนะ
เรายังไม่ได้หายไปไหนครับ
นึกว่าสนุกกันจนลืมกันไปแล้วนะโอเค